แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเตรียมความพร้อม รอรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ พร้อมจ่ายเงินเยียวยาตามไทม์ไลน์นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากข่าวประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ล่าสุดนะคะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยถึงการดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตน ตามมาตรา 33 39 และ 40 ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน ในรอบ 2 ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุด เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา โดยประกันสังคมจะเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตนตามไทม์ไลน์ดังนี้นะคะ 1 วันที่ 20 และ 21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้ม ประกอบด้วยนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรี ที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม จำนวน 2.3 ล้านคน กลุ่มนี้ได้รับเงินเยียวยา 1 เดือนคนละ 5,000 บาท 2 วันที่ 21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จำนวน 1.17 ล้านคน จะได้รับเงินเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท 3 วันที่ 22 23 กันยายน 2564 นะคะ โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จำนวน 4 ล้านคน จะได้รับเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท 4 วันที่ 27 และ 28 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จำนวน 3.5 ล้านคน จะได้รับเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 2,500 บาท อีกคนละ 2,500 บาท 5 วันที่ 28 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัดคือชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยา จำนวน 3.45 แสนคน ที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม จะได้รับเงินเยียวยารอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท รวมเป็น 10,000 บาท รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกล่าวต่อไปนะคะว่า ปัจจุบันการจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ไปแล้วกว่า 10 ล้านคน ซึ่งได้ดำเนินการจ่ายไปกว่า98% ทั้งนี้ตนขอย้ำว่า ผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ธนาคารกับบัตรประชาชนและผูกพร้อมเพย์เมื่อไรเงินก็จะเข้าเมื่อนั้น โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนให้ทุก 5 วันหรือ 7 วัน ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนที่ตกหล่น และอยู่ในพื้นที่ได้รับการเยียวยาแต่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้ผู้ประกันตนสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ โดยผู้ทบทวนสิทธิ์สามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ พร้อมกรอกแบบลงลายมือชื่อ ระบุเลขบัตรประชาชนให้ชัดเจน พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สลิปชำระเงินสมทบ ถ้ามี พร้อมหมายเลขโทรศัพท์เพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมติดต่อกลับได้ นำแบบที่กรอกครบถ้วนแล้วส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนถึงสำนักงานประกันสังคมที่สะดวก 29 จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งยึดวันประทับตาตามไปรษณีย์เป็นหลักนะคะ ทั้งนี้เพื่อลดการเดินทางติดต่อยังสำนักงานประกันสังคมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 31 ตุลาคม 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 นะคะ